ตอนขุนแผนพานางวันทองหนีเข้าป่า
เอ้ย สกุณากาแก่ก็แส่ซอง ชะนีร้องเหนียวไม้ ในไพร สน เห็นแสง พระอาทิตย์ ผิดพิกล วะโวด โวย เวียนวน ว่าเลือดเนื้อ ย้อย เสียง เย็น เห็นยะยวบ อยู่ปลายไม้ ไหวไหว หัวโวย โหย ลอย พอเห็นคนแล่นโลด กระโดดลอย ลูกน้อย ตามแต่ กลัวแม่ ทิ้ง ฝูง ลิงไต่กิ่ง ลางลิงควาย ลางลิง แล่น ไหล กันวุ่น วิ่ง ลางลิง ชิงข้าง ขึ้นลางลิง กา ลง ลงกิ่ง กาลง ลง เพกากาเกาะ ทุกการกิ่ง กันนิกา กาชิง กันชมลง มัดกา กากวนล้วนกาดง กา ฝากกาลง ทำรัง กา เสือมองย่องแอบ ต้นตาเสือง รมหูกว้าง กวางเฟืองฝูงกวาง ป่า อ้อยช้ งช้างนาว เป็นราวมา สา ลิกาจับกิ่ง พิกุล กิน เขาคุ้ม กระรุมภูคูคันจอ นกกระทา ปักก็ ในไพรสิน คีรีบูนบนบา กระพือบิน ขมิ้น จับ โมงไม้ อยู่ชาย ไพร